ที่จะได้มาทำคลอดทารกน้อย ถึงแล้วจะยายจ๋า
โอ้ได้ยินเสียงร้องครวญครางคงจะปวดมากนะเนาะ
9 เดือนแล้ว
ทศพลเอ้ย ช่วยถามแม่น้องให้ยายหน่อยเถอะ
ถามแม่นิ้งหน่องว่าไง
ตอนที่คลอดก็หนักเขาคลอดง่ายหรือคลอดยากกันไปนะ
อ๋อถามว่าคลอดยากหรือว่าง่าย
ช่วยถามให้ยายหน่อย
แม่จ๋าคลอดยากหรือง่าย แม่นิ้งหน่องเขาบอกคลอดง่าย
คลอดง่าย
จ้ะ
ทศพลเลย
อะไร
ลักษณะแบบนี้เขารู้ทันยายซะแล้วเรา
เป็นไง
โอ้แล้วมันจะได้สักกี่ตังค์วะเนี่ย โอ้ยหากินลำบากไปช่วงไหน
เป็นเด็กมีบุญมาเกิดไปทรมานแม่เจ็บปวดเท่าไหร่
เอาไม่เป็นไรลูกเอ้ย
ทำให้ง่ายๆเดี๋ยวให้ตังค์กลับบ้าน
เอาเดี๋ยวยายจัดการให้เนอะ
จ้ะ
โอ้นอโอ้นอ โอ้นอโอ้นอนวลเอ้ยเอ้ยยะเอ้ยเอ้ย ป้ายหมอตำแย แอบกัง กินมาปากเลอะหน้า เหลื่อมใส ได้ยินเสียงร้องกลางอยู่กลางบ้านแม่ก็รีบลนลาน ขึ้นบันได จะเป็นหมอดีต้องมีครู ทุกคนต่างรู้ กันทั่วไป จะให้คลอดคล่อง ต้องบูชา เตรียมยกพานมา เอากำนนใส่ มีดอกไม้ธูปเทียนเหล้าอย่าให้ขาด เงินที่6 บาทนั่นนะจะบอกให้
โอ้ยเงิน6 บาทที่ยายบอกมา โอ้ยายจ้า เอาไปทำอะไรเอ่ย
เงิน6 บาทยายจะบอกให้รู้ บอกมันเป็นค่าครูเอ้ยว่าของยาย
เอ้ยเงิน6 บาทที่ยายบอกมา เอ้ามองไป ทางขวา ให้แล้วไงเอ้ย
ขอบคุณ ที่ให้มา ที่เมตตา มอบเอามา
เอ้ยนี่ใจดีแล้วว่าแน่นอน เอ้าถ้าอย่างนั้นถอนเขาถอนเข้าไป
ธูปเทียนดอกไม้และใส่คงเดิม
เออเฮ้ย
แต่ว่าเงินใส่เพิ่มไม่เป็นไร
เฮ้ย
20 30เราไม่ต้องหยิบมา
มา
แบงค์ร้อยดีกว่าสี สดใส
เอ้ย
จะทำน้ำมนต์ พ่นยาทาเก็บมา จากป่าสวนสมุนไพร มี ใบลักกายาตีนเป็น เงือกประหมอบอละเพชรนี่ก็สมุนไพร อีกทั้งดีปรี และดีเกลือ อีกทั้งยาสาบเสื้อหั่นรวมใส่ เท รวมใส่หม้อ ก่อไฟต้ม แล้วช่วยกันเป่าลมมาเดือดทันใด เสร็จแล้วทุกสิ่ง รีบมาไว้ สมุนไพร ของไทยเอ่ยโอ้นอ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 นวลเอ่ย
เอ้ยเอ้ย
นางเจ็บครั้งบ้านปวดนะ เอ่ย รันจวนใจ แทบจะทน ไม่ไหว เสียแล้ว
เป็นไงบ้างลูกเอ้ย
ทำไมมันปวดอย่างนี้ล่ะยายจ๋า
อดทนหน่อยลูกเอ้ย คลอดลูกมันก็ต้องทุกข์ทรมานอย่างนี้ลูกเอ้ย
ที่เจ็บหน่วงทวงเหนียว เสียวท้องน้อย หน้า แม่มอย คิ้ว ขมวด ปวดเหลือ ประมาณ โอ้ยทำไมไม่พอสักทีละยาย
มันยังติดขัดอยู่อีกนิดเดียวลูกเอ้ย
ยังติดยังขัดอะไรละยาย
อ๋อจะติดขัดอะไรนั้นต้องไปถามแม่นิ้งหน่องเขาดูแล้วล่ะ
ทำไมไม่บอกเขาไปเลยยาย
โอ้ยายจ๋ายายจ๋า จงมานั่งใกล้ใกล้ เอามือประคอ หลานไว้ ยายช่วยที
โอ้
ทำไมมันปวดอย่างนี้ล่ะยาย
เอาตักใจแล้วลูกเอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวนาทียายเองด้วย เดี๋ยวบริการถึงที่แล้ว
ยายทำให้รอดปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะยายจ๋า
สบายใจแล้วเว้ย
ฮะ
แม่จะเข้ากระเป๋ามันก็ไม่ได้ ไม่ต้องอายใคร ยายจะใช้ มือคลำดูเด็ก เคลื่อนต่ำกลับตัว ยายอยู่ใกล้ๆเจ้าไม่ต้องกลัว ใกล้แม่ใกล้ผัวใกล้พี่ สองมือกดไล่ บอกใกล้แล้วท้องนี้มีแววคลอดไว้ แต่ก็ไม่ใช่งานที่คลอดกันง่ายๆยายจะ กดปลายลิ้นปี ลมเบ่งนำทาง ช่วยกันครั้งสุดท้าย จึงได้ คลอดใน ทันที
หลานทนไม่ไหวแล้วจ้ะยาย
เป็นให้เต็มที่เลยนานนะลูก มันต้องอย่างนั้นคลอดออกมาแล้วคลอดปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกโอ้ คลอดแล้วลูกโอ้
คลอดออกมาแล้วเป็นผู้ชายงามโสภา สร้างความปลาบปลื้มเป็นดีดีกับบิดามารดาปู่ย่าตายายเป็นยิ่งนัก เป็นเด็กที่เกิดมาบริบูรณ์สมบูรณ์เกิดมาค้ำมาคูณครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาไปลั่นคอขึ้นสามทีอุทัยรักเสียงดีโหสักสามลายระยะติดพี่น้องหิ้วดังๆนะครับให้อุทัยรักโหนะ อ้าวได้ เอา
เอาทำไมโหครึ่งเดียวล่ะ
เอาเลยโหเลยจ้าเอาโหเลยโหเลย อ้าวครั้งที่สอง ครั้งที่สาม
มีเด็ก8 ขวบโหด้วย
รอดออกมาแล้วเป็นผู้ชายงามโสภาญาติพี่น้องแห่โห ลมดาโห่ร้องเก่งก้องมาเรื่องชัยเป็นผู้ชายสมใจพ่อสมใจแม่ ช่างกล้องถ่ายไปรอบๆด้วยนะถ่ายบรรยากาศรอบๆด้วยครับ จะได้ดูว่าใครทำอะไรบ้าง แม่ จะกินแมงมงคลอีกแล้ว โอ้เดี๋ยวใจเย็นๆลูกตาควักแล้วลูก เดินไปที่ลูกเดินไปเดินไปสิโอ้ เดินไปสิ
ขอบคุณนะคะ
โอ้เดินสายไม้ถึงสายไม้โอ้กินได้กินสมใจ
คุณตกเลย
นี่โน่นโน่นซ้ายมือข้างขวามือโอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ได้กินสมใจเป็นเด็กมีบุญเกิดมาก็ได้กินเงินกินแบงค์ได้เห็นไหม เกิดในกองเงินกองทองเอายายจ๋าว่ายังไงจ๋า
เมื่อได้เลิกน้ำยามปลอดแม่เจ้าก็คลอดออกมาเป็นชายงามสวย พาหน้าขมำสำลักน้ำคำตัวหรือก็ดำเขียวสลบอยู่แนว แน่ ฝ่ายใจหมอจำแย่แกก็ไม่ผันแปรรีบควักก้อนเลือดออกจากปากแล้วก็ทืบปากขึ้น3 ทีเพราะนาคก็ยังไม่ลืมตาเลยต้องเอาหอกกับสุรามาเคี้ยวบดเพราะนาคจึงได้รู้สึกตนคาถาที่เคยภาวนาพร่ำบทที่อยู่ในครันของพระมารดาเจ้าก็หลงลืมเสียจนหมดสิ้นจำได้ก็จะเพียงอูแวอูแวอูแวฝ่ายใจหมอตำแย่แกก็ประคับประคองอุ้มลูกน้อยมาลงอ่างซ้ำอ่างอาบชำระล้างให้สดใสแล้วก็อุ้มไปวางไว้ในกระดงเอาผ้าวงวงไว้เสียก่อนแล้วก็ยกขึ้นหล่อนปากก็พร่ำบ่นโอ้3 วันนะเป็นลูกเศรษฐีจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ไม่มียากไม่มีจนเอาลูกใครหนอก็มารับกันเอาไปเนอะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณยายหมอตำแยนี่ทำคลอดให้รอดปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลย
มันเป็นหน้าที่ของยายลูกเอ้ย
ยายจ๋าไม่ได้แกล้งชมนะเนี่ย
เป็นไงลูกนะ
ฝีมือยายเนี่ยสูสีกับหมอโรงพยาบาลตากสินเลย้
โอ ยขอบใจลูกเอ้ยที่ชมยาย
จ้ะ
เห็นเขาปลอด ภัยยายก็มีความสุขไปด้วย
จ้ะ
เอาตอนนี้เขาปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว ยายก็จะขอตัวกลับเลยเนอะ
โชคดีนะยาย
ฮะ ทำไมตอบสั้นเหลือเกินวะ เป็นไงลูกเนี่ยไม่ได้ยายเป็นไงเนี่ย
ก็ยังไม่คลอด
พอยายมา
ทางคลอด
ปั๊บเอาปลอดภัยเลย
ทางแม่ทางลูก
แหม เนี่ยยายทำอะไรเรียบร้อยนะอาบน้ำเนี่ยดินสอพองจะลม
เรียบร้อย
โอ้ตัดจะดกจะดื้อเนี่ยฮะแหมเรียบร้อยหมดลูกเอ้ย
จ้ะ
เอายายก็จะขอตัวกลับเลยเนอะ
โอ้ไปไหนก็ไปเถอะ
มันพอเองทำไมพูดอย่างไงวะจะไอ้ตัว
ก็เห็นจะกลับ
แหมไม่รู้จักคำโบราณเขาบ้างเลยยังไงนะ
โบราณอะไร
เอาโบราณเขากล่าวกันว่าหมูไปไก่มา
นี่เดี๋ยวพูดวนๆจะขอตังค์เขามั้งเนี่ย
เอาแล้วเราเองพูดจะยายเสียหายอีกแล้ว
ไม่ได้ขอเงินหรอก
อโตครอบครัวเนี่ยนะยายสนิทกัน ยายมาเนี่ยยายมาช่วยด้วยใจ
อ๋ออย่างนั้น
เสียงอะไรวะเนี่ย
<laughs> มันมาช่วยด้วยใจ
ก็ไปโยนค้อนให้กิ้งกังกิ้งกังวะเนี่ย
มาช่วยด้วยใจ
มาช่วยด้วยใจเว้ย
จ้ะ
เรื่องเงินเรื่องทองมันเรื่องเล็ก
เงินเรื่องทองเนี่ย
โอ้ยมันเรื่องเล็กเลย
ถ้าไม่ได้
เอาเรื่องใหญ่อะทีนะ
<laughs> นี่โอ้คุณพ่อก็ควักอีกแล้ว
โอ้ยเกรงใจจริงๆเลยแต่มาได้เรื่อยๆนะ
อ่ะ <laughs> เอาได้ละจ้า
เอาโอ้อีกทีเดี๋ยว โอ้ให้ยายเหรอขอบคุณเลยขอบคุณนะ
จ้า
โอ้500นี่บอกทศพลหน่อยนะ
บอกเรื่องอะไร
บอกว่าอีเนี้ยส่วนตัวไม่เกี่ยวกับส่วนรวมเลย ก็บอกเข้าไปเลยจะได้เห็นก็ได้ยินกันจะนี่แหละ
ส่วนตัว
ส่วนตัวไม่เกี่ยวกับส่วนรวมตรงนั้น
ค่าตัววันนี้ก็ไปเท่านั้น
เอารวมกันก็ได้ ใจร้อน
<laughs> ยายมีอะไรจะบอกเขาผมมีเผื่อแฟนเพลงเขาอยากได้
เอาเด้อ